สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Roblox ในแมปงัดข้อนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมาก ในตอนนี้ตัวเกมก็ได้มีอัปเดตมาเพิ่มนะครับ ตามนี้เลย วี ไอ พี Change Small Win Pack อ๋อ มันมี Small Win Pack ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มี หนึ่ง นาที อ่า ลดเวลาการต่อสู้ cooldown ลง หนึ่ง วินาทีใช่ป่ะ แล้วก็มี New Season Pass อันใหม่ Season Pass อ่า ซีซั่นสาม มาแล้ว มี quest มาใหม่ แล้วก็อัปเดตรางวัลใหม่ ตอนนี้ก็มีนี่ครับ Key Finder Enchantment เฮ้ย มีการ Enchant ไอเพิ่มโอกาสได้กุญแจปะ แล้วก็มี Super Rebirth ten more Super Rebirth มี Auto Delete Event Egg สามารถจัด อ่า สามารถลบไข่ Event ได้แบบอัตโนมัติด้วย แล้วก็มีเพิ่มจำนวนการสวมใส่ของสัตว์เลี้ยง มี Secret Pet มี Magic Egg แล้วก็มีแก้บั๊กอะไรนิดหน่อย งั้นเรามาเริ่มดูกันเลย อ่า ผมจะบอกไว้ก่อนเว้ย อ่า ผมจะ เดี๋ยวคราวนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเนาะว่าเราจะทำการลงคลิปประมาณ เจ็ดโมงเช้าเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงคลิปเกมที่หลากหลายขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กระแสเกมตัวงัดข้อเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างเงียบ เอาเป็นว่าใครอยากให้ผมเล่น Roblox แบบไหนเนี่ย คอมเมนต์กันมาเลยนะ หรือไม่ก็เข้าไปโหวตในชุมชนได้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์โหวตไว้ให้ มาขั้นแรกผมก็ต้องดูนี่ก่อน ตัวไอ้นี่อัปเดตใหม่สำคัญเลย ผมชอบอันนี้ใช้ได้เลยนะอันนี้ คือเป็น Boss Index ก็คือตัวเอาไว้บอกว่าบอสเนี่ยเราจะชนะเราได้ค่าชนะเท่าไหร่นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็บอกจำนวนที่เราสู้ไปแล้วด้วย อย่างตัวเนี้ยแชมเปี้ยนเนี่ยผมสู้ไปสามสิบสองครั้งใช่ไหม กับตัวอันนี้เป็นโลกที่สอง Space Gym ผมชนะไปตามนี้เลย อ่า อันนี้เหมือนเขาจะเพิ่งนับใหม่นะครับ ไม่ได้นับย้อนหลัง แล้วก็บอกเนี่ย ตอนนี้เรามีเขามีบอสในเกมทั้งหมด สามสิบหก ตัว ผมตีไปแล้ว สิบเก้า ตัว นี่ ตัวไหนตีเยอะสุดเนี่ย ตัวนี้ สี่ร้อยสี่สิบแปด ครั้ง ตัวนี้ สามร้อยสี่สิบห้า ครั้ง บอสแฮชแมทในโบที่สี่ อ่า แล้วก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ บางโลกผมก็ยังไม่ได้ไป ไดโนเนี่ย คือโลกต่อไปยังไม่ไป โลกบอย โลกที่เพิ่งอัปเดตมาเลยปะ โลกที่หกยังไม่ถึง เดี๋ยวเราจะเป้าหมายหลักของผมก็คือจะชนะไอ้นี่ให้ได้ครับเนี่ยเห็นปะ Mutant King ศูนย์ ผมต้องชนะมันให้ได้ ซึ่งตอนนี้ผมน่าจะชนะ Mutant King ยังไม่ได้ ต้องทำการ อาจจะต้องทำการ Super Rebirth ใช่ น่าจะต้อง Super Rebirth เออ แล้วก็มีนี่เทคนิคลับ ผมได้มาเทคนิคลับ นั่งคิด เรียกว่านั่งคิดเองเลยแหละเทคนิคนี้ ก็คือให้เพื่อนๆกดตรงนี้ครับ Arm กดที่กล่องนี่ใช่ไหม นี่ครับ โห เป็นหมื่น ก็คือก่อนที่เรา ถ้าเรา Super Rebirth เนี่ย ของจะถูกรีทั้งหมดใช่ไหม ไอ้แต้ม win แต้มพลังก็จะถูกรีใช่ไหม แต่เราจะได้แต้ม Super Rebirth มา นี่ เราจะได้แต้มมาหนึ่งอันใช่ไหม แล้วไอเนี่ยครับเวลาเรา rebirth ผมรู้แล้ว super rebirth มันทำให้ไอแต้มนี่เราเยอะขึ้น แต้มตัว enchant เราอะเยอะขึ้น อ่า base enchant เราจากหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าได้มาเก้าผมผมเห็นว่าเก้าเนี่ยมันทำให้เรา enchant ได้เยอะขึ้นน่าจะใช่นะ ถ้าไม่ใช่ยังไงก็คอมเมนต์แก้ไขกันได้ข้างล่างครับ แต่ที่สำคัญเลยคือเนี่ยก่อนเรา super rebirth เนี่ย ผมแนะนำให้เพื่อนๆซื้อหีบทิ้งไว้ อย่างไอเนี่ยผมก็จะซื้อพวกหีบเพชร เพราะว่าตอนเนี้ยแขนผมอ่ะมันออกมาจากหีบทองใช่ไหมที่เพื่อนๆให้มาคลิปที่แล้ว นี่อันนี้ก็มาเป็นจากหีบทอง แล้วก็นี่ครับ แขนนี้จากหีบเพชร หีบเพชรนี่หีบเพชรคือ damage มันจะสูงใช่ไหมถ้าเราซ้ำกันหลายๆอันเนี่ยเราก็เอาไปทำเป็นของทองได้ นี่ทำยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูแขนทองคล้ายๆกับทำสัตว์ทองเลยครับอย่างนี้ อ่าตรงนี้ แล้วก็ใส่แขนเข้าไปใช่ไหมตรงนี้ arm แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างผมใส่บัฟบอยเป็นจาก golden case อ่ามาจากกล่องทองใช่ไหมแล้วก็ทำการเป็นของทอง นี่ อาจจะงงๆหน่อยอ่ะเราก็จะได้นี่มาแขนทองหนึ่งอัน นี่ไงครับ แขนทองไอ้นี่เป็นสองอันแล้วตอนแรกมีอันเดียวใช่ไหม อ่าตามนี้เลยครับงั้นหมายความว่าเป้าหมายต่อไปของผมนะ ส่วนใครเพิ่งเพื่อนๆเพิ่งเริ่มเล่นไงอาจจะซื้อใครที่ซื้อแขนไม่ได้เนี่ยไอ้ใครยังซื้อกล่องสูงๆไม่ได้แนะนำให้ซื้อ silver case หรือไม่ก็ gold case ก่อน แต่ผมซื้อดองเอาไว้แล้วเพราะมันมีนี่ทางขวามือเดี๋ยวจะมี quest อันนี้ quest เนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ยเป๊ะเลยเขาบอกให้เปิดสามร้อยหีบ อันเนี้ยผมก็เปิดให้ครบสามร้อยหีบได้ แต่ตอนนี้คือมีสิบสี่กุญแจ ใช่ครับ ปัญหาเดียวคือกุญแจเรามีหีบ เราต้องไปหากุญแจโดยการตีบอสใช่ไหมงัดข้อบอสไปเรื่อยๆแล้วเอากุญแจมา แล้วเราก็รอ quest ถ้าเจอ quest สามร้อยเนี่ยเราก็เปิดมันก็กดเปิดทั้งหมดเลย พอ Open All ปุ๊บมันก็จะเปิดได้เท่ากับกุญแจที่มีใช่ไหม เนี่ยครับเทคนิค งั้นผมก็ก่อนจะ super rebirth ผมก็จะทำการเนี่ยซื้อหีบทิ้งไว้ อย่างเนี้ยอะซื้อทีละร้อยหีบ ก็ดองทิ้งไว้เลย จริงไม่ต้องดองเยอะก็ได้เพราะว่าเราจะต้องหาหีบที่ดีขึ้นใช่ไหมไอ้ได้กุญแจไอ้ได้นี่ขึ้นแขนอ่ะเรามาดูกันก่อนนี่ แขนเพชรดีสุดคือ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คริสตัลแขนคริสตัลเพิ่ม เก้าร้อย แล้วก็ส่วนแขนนี่ล่ะ แขน emerald ดีที่สุดเท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่ เค เอ้ยนี่เยอะกว่า แต่ว่าโอกาสน้อยมากดูดิ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง อย่างน้อยเลย คือมันไอเนี่ยมันไอนี่เก้าร้อยไอของ diamond มันเก้าร้อยใช่ไหม แต่ไอไอแขนเนี่ย อันอันดับรองลงมาเนี่ยมันหกร้อยเองครับ โอกาสมันเท่าไหร่นี่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแขนเพชรเท่าไหร่ แขนเพชร นี่ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์หนึ่งมันง่ายกว่าใช่ไหม แขนที่มีในหีบก็น้อยด้วย มันได้ง่ายกว่า แสดงว่าเราเปิดหีบเพชรน่าจะคุ้มกว่า แต่หีบไดไอหีบ emerald เนี่ยมันถูก มันอันละห้าร้อย billion ใช่ไหมอันนี้มันเท่าไหร่ อันละห้า trillion หีบเพชรแพงกว่า แต่หีบ diamond ถูกกว่า แต่โอกาสได้ของเอาโอกาสได้ของดีอะน้อยกว่า โอเคงั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเปิดได้เลย เพราะสุดท้ายเราก็ต้องไปหากุญแจอยู่ดีใช่ไหม ก็ซื้อดอง ผมน่าจะซื้อหีบเพชรครับ ดองทีละร้อยเลย นี่ไม่พอละ ห้าอ่าไม่พอพอก็เนี่ยสิบก็ไม่พอ แค่กล่องเดียว ได้แค่กล่องเดียวจบ เหลือแค่หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด trillion โอเค แล้วผมก็ทำการ super rebirth ตามแผนเลย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนทำการ super rebirth ผมน่าจะมาดู มามาดูอัปเดตกันต่อเนาะ แล้วก็มีตู้นี้ ตู้นี้ทำสัตว์ตัวใหญ่ได้ สัตว์ตัวใหญ่นี่ไม่รู้มันใช้สัตว์อะไรทำอ่ะ ผมผมมีแค่ตัวเดียวเคยทำไปแล้ว เจ้าตัวนี้ที่เพื่อนๆให้มา อ่า ตัวนี้นี่ไง Rainbow Gem ตัวนี้ที่ทำไป พลังเก้าแสนสี่ แล้วก็มีนี่เหมือนจะเป็นระบบที่กำลังจะมาใช่ไหม จะเข้าในอีกสองสัปดาห์คืออะไรเป็นหม้อต้มเหรอ หม้อต้มหม้อต้ม แล้วก็อะไรอีกต่อ อ่า เดี๋ยวผมรับ daily ของของรางวัลก่อนประจำวัน รับรับให้หมด ซีซั่นสามใช่ อ๋อ โอเค ซีซั่นสามก็มาแล้ว ผมก็น่าจะต้องทำ season quest มีของรางวัล มีอะไรอ่ะ มี win คูณสองเหมือนเดิม มีไข่ซีซั่นสาม มีไงกุญแจกุญแจเพชร มีเกียร์ มี ticket อ่า มีตั๋วไอตั๋วทอง ตั๋วกาชา ที่จริงตั๋วนี้เอาไปซื้อของในนี้ได้นะ โลกของกรีก แต่โลกกรีกออกไปหรือยัง เหมือนจะออกไปแล้ว โลกกรีกมันเข้าทางนี้ใช่ไหม เออ น่าจะออกไปแล้วโลกกรีก เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ไง เป็นไอ้หม้อ หม้อต้มเขียว แล้วก็นี่ครับ อันต่อไป event event egg ได้จากการชนะโลก เอ ไอ ห้าครั้ง ลองได้โลก เอ ไอ ห้าครั้ง auto fight โลก เอ ไอ ตัวนี้ มันตีที่อื่นได้ปะเนี่ย ถ้าต้องลก เอ ไอ แสดงว่าเราได้แต้มน้อยนะ ไอเราได้ค่าชนะน้อย ค่าเนี้ยชนะได้น้อย คุ้มไหมเนี่ย น่าจะเด้งขึ้นมาว่าได้ละ เอ้ย อย่างอีกตัวหนึ่งปะ มาได้แล้ว event egg หนึ่งอัน นี่ เรามาดูกันก่อนแป๊บนึงนะ ขอที่ว่างๆ อ่ะ ไอ้ไข่นี้ผมก็ต้องเปิดให้หมด เดี๋ยวไปเคลียร์ ถ้าเปิดตัวไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวผมเปิดตัวเพิ่มโอกาสได้ นี่ได้หนึ่งอันมีอะไรบ้าง Crystal Dog เพิ่มห้าร้อย Crystal Cat เพิ่มสามพัน เฮ้ย Crystal Corgi ไอหมาหมาคอกี้ใช่ไหม เพิ่มหกพัน แล้วก็มี Random Enchant มีการอ่ามีการ Enchant แบบ Random สามอย่างนี่ครับ ก็คือนี่ Lucky สอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Lucky สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Key Finder ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Key Finder หนึ่ง ก็คือเพิ่มโอกาสได้กุญแจ แสดงว่าเนี่ยของดีที่สุดของมันคือเพิ่มโอกาสได้กุญแจนะ แล้วก็ มี Crystal Elephant ช้างคริสตัลเพิ่มพลัง มีพลังผู้ผิด มีพลัง หนึ่งหมื่น มี Random Enchant สองอย่างก็คือ Winner สาม แล้วก็ Key Finder สอง โอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ๋อมาถึงอันนี้มาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือติดนะ ติดแน่นอน แต่ว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็น Key Finder สอง มีโอกาสได้เพิ่มใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ ได้เพิ่ม อ๋อ อันนี้ก็คือ อ๋อ งั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นสองหรือเป็นสามใช่ไหม อันนี้จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เก้าสิบ บวกกับสิบ เป็นร้อย แสดงว่าอันนี้เขาน่าจะออกสองหรือสามอย่างเดียว เพราะมันไม่น่าจะซ้ำกัน โอเค แล้วไอ้นี่ตัวสุดท้าย Prison Dragon บวกพลังเท่าไหร่ เฮ้ย แป๊บนะ หนึ่งล้านเหรอ แป๊บนะ เช็คเช็ค ร้อยพันหมื่น แสน หนึ่งล้าน เฮ้ย พลังหนึ่งล้าน มี Random Enchant สามอย่าง คือ Best Friend ห้า โอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ได้แน่นอนเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย แล้วยังโหด คือ Best Friend ก็ก๊อปพลังตัว อ่า Best Friend ที่คือก๊อปพลังตัวดีที่สุดใช่ไหม แล้วก็ Key Finder สาม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Best Friend หก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอ้ Best Friend นี่คืออะไรได้ Best Friend นี่คืออะไรเป็นนะ ผมเช็คก่อนใช่นี่ปะ อย่างเงี้ย เนี่ย Best Friend ห้า Best Friend ห้า เขาบอกว่าจะเป็นพลัง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า จะเป็น อ่า จะได้พลังเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์เลี้ยงที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณ อย่างของผมนี่แข็งแกร่งสุดก็เป็นไดโนเสาร์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าแสนสี่ ก็เยอะ ก็เยอะอยู่นะ ขี้เกียจคำนวณแต่ก็เยอะอยู่ โอเค เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เขาบะ เขาบวกให้พรีเมียม ผมเห็น วี ไอ พี ผมซื้อ วี ไอ พี ไปนานแล้วเนี่ย บวกช่องมาให้อีกหนึ่งช่อง เฮ้ย ดีดีดี ของฟรี รับเลย เฮ้ย ของฟรีใช้เลย มันรับอยู่แล้วเนี่ย แต่ใช้กัน นี่ เอานี่มา แล้วก็พลัง เอาตัวก๊อปพลังมาก่อน โอเค แล้วก็ได้เพิ่มมา โอ้โห สีทองเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีตัวเล็กๆข้างหลัง ลูกดิ๊ก สามตัว ทำอะไรต่อดี อัปเดตนี้แล้ว บอสแล้ว ซีซั่นแล้ว ไข่แล้ว เวทพูดแล้ว แขนพูดแล้ว เทคนิคได้แขนพูดไปแล้ว การ rebirth อ่ะ ผมน่าจะต้องทำการ super rebirth แล้วก็ trail มี trail ใหม่มาไหม trail ผมยังไม่ได้ไปต่อเลย เพราะว่าไอ้พลังมันไม่พอ ค่าไอ้แต้มแต้มชนะมันซื้อไม่พอ แล้วก็ store ไข่ก็ นี่ครับ ไข่ซื้อ มีแพ็คใหม่คูณสอง โอเค อันนี้เพื่อนๆมาดูเองแล้วกัน ของซื้อ ใครอยากซื้อก็มาดูเอา คนนี้ก่อน เออ เฮ้ย เดี๋ยวมาเช็ค enchant เขามี enchant มาใหม่ไหม enchant best friend winner chant ไม่ต้องดีกว่าปะ เราไปดูกันต่อ ไปที่โลกนี้ต่อเลย โลกชายหาดมีอะไรเปล่า โลกชายหาด มีสัตว์เลี้ยงที่ผมน่าจะทำอันนี้ไว้ วอย นี่ไง วอยดากอน รับมา อ่า เราก็ถอดตัวนี้ออก ไอตัวธรรมดานี้หมื่นหนึ่งถอดออก แล้วก็ใส่วอยดากอนทองมา เอ้ย วอยดากอนไม่ใช่วอยดากอนทองพูดผิด วอยดากอนธรรมดา ล็อกไว้ก่อน จริงจะล็อก ล็อกไหมเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำให้เป็นวอยสามตัว แล้วค่อยทำเป็นตัวใหญ่ อ่า ล็อกไว้ แล้วก็ผมใส่ ปุ๊บ โอเค ไปไหนต่อ เฮ้ย เอา เอากดผิดเหรอ เดี๋ยวนะ มัน equip base ที่ผมกดผิด เดี๋ยวสมใส่ใหม่ ใส่นี่ไปตัวที่ดีที่สุดตัวนี้ อ่ะ ไดโนเสาร์ แล้วก็ใส่เจ้าตัว copy ไป copy อยู่ไหนวะ ตัว copy นี่ อันนี้สี่หมื่น วอยบิ๊ก เอ้ย วอย เออ วอยฮิวแล้ว นะ ไปให้หมด ทอง วอดากอนใส่หมด ครบยังเนี่ย อีกสองตัว เจ็ดแปดเก้า มันจัดเรียงพลังได้ไหม เปิด มาเป็นลาวา ลา เนี่ย ลาวา ลาวาก็ใส่ครบแล้ว เพราะมัน search มันเห็นตัวนี้ได้ด้วย ตัวที่เราทำวอยไว้ สองตัวผมหาตัวพลังเยอะๆมายัด ไอตัวแสนสองเนี่ย ใส่ตัวแสนสองป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้หกหมื่นเจ็ด หกหมื่นเจ็ด ตัวไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะ หกหมื่นแสนสองวินเนอร์ นี่ best friend best friend สองนี่บวกเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ของตัวดีสุด ผมใส่นี่ไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาจัดทีหลัง ใส่ไปก่อน อ่ะตัวนี้อ่ะ ตัวเขียวไป โอเค เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน อันนี้บอสนี่เราทำไปคลิปที่แล้วนะ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปที่แล้ว ใครอยากเล่นก็เล่นเลย โอ้โห ได้ ได้โอกาสได้ยาก สัตว์เลี้ยง แล้วก็ ไม่มีประตูเนาะ ไม่มีประตูไปโลกอื่น เดี๋ยวเราไปดูที่โลกนี่ โลกวอย เอ้ย โลกนิวเคลียร์ เคบังเกอร์ เคบังเกอร์ ไม่มีอัปเดตอะไรนะ มีตู้เหมือนเดิม นี่เหมือนเดิม นี่เหมือนเดิมเลย ไข่เหมือนเดิม โอเค ก็มีแต่นี่ เดี๋ยวผมต้องชนะ บอส Mutant King แล้วเก็บให้ เก็บให้ครบ แล้วก็จะได้ไปโลกต่อไปกัน โอเค งั้น น่าจะคร่าวๆเท่านี้แหละเนาะ คร่าวๆเท่านี้ เดี๋ยวผม super rebirth ไป ยังไงก็เดี๋ยวผมจะเล่นไอเกมนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่น Roblox หรือเกมอะไรก็ได้นะ แบบไหนเนี่ย คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ หรือไม่ก็เข้าไปโหวตในชุมชนนะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้เห็นกันด้วย จะได้ช่วยกันเลือก มา rebirth super rebirth จัดไปครั้งที่สิบ นี่ไง เก้าร้อย อ๋อ นี่ไงเป็น base multiplier ก็คือตัวคูณแบบพื้นฐาน แต้มพื้นฐานอะของเราเป็น เก้าร้อย ตอนนี้เป็นแต้มพื้นฐานเป็นพัน ถ้าเรา super rebirth แต้มพื้นฐานเป็นพัน นี่แล้วถ้าผมกด rebirth ต่อไป นี่ไงพันหนึ่งพื้นฐานคือพันใช่ไหม เพิ่มมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพันก็พันสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ได้คำตอบละ ไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ใครยังไม่กด sub นี่ฝากกดไว้นะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้รับชมคลิปใหม่ทุกๆ เจ็ดโมงเช้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวผมจะทำการสู้ไปเรื่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ